ด้วยในเบื้องต้นค่ะ
ค่ะอ่ะคลิปเสียงของจริงว่างั้น
อืมอ่ะคุณผู้ชม อ่ะคุณผู้ชมก็พิจารณากันเอาเองก็แล้วกันนะคะอืม
ค่ะ ส่วนอันนี้คลิปเหตุการณ์หนึ่งที่เรียกว่าก็น่าตกใจนะคะเพราะว่าจอยนักร้องสาววงไกอาไลฟ์บอกว่าเธอถูกพนักงานรีสอร์ทขู่ฆ่า
อ้าว
ถึงขั้นนั้นเลยนะที่เกาะยาวน้อยจังหวัดพังงาแล้วระหว่างที่เธอไลฟ์อยู่คือเหมือนกับการติดต่อมันขาดขาดหายหายอะ
ค่ะ
แล้วกำลังพูดถึงเรื่องนี้กันอยู่ใช่ไหมแล้วก็ไม่มีการอัปเดตในโลกโซเชียลอีกเลยคือเงียบไปเลยก็เลยมีคนแบบว่าแจ้งให้ตำรวจไปดูนะคะว่ามันเกิดอะไรขึ้น
เออ
ก่อนอื่นเราไปดูคลิปนี้กันก่อนค่ะ
ตอนนี้คือเรา
ประกอบการธุรกิจการท่องเที่ยวและโรงแรมในพื้นที่เพราะมันเป็นการกล่าวหาเกินจริงธุรกิจโรงแรมในพื้นที่เกาะยาวน้อยก็ได้รับความเสียหายไปด้วยนะคะ
อืม
พี่วิทย์นะคะ เป็นพี่
คุณผู้ชมคะมาดูความคืบหน้าคดีของคุณแตงโมกันหน่อยนะคะแต่ว่าอันนี้เนี่ยเออมันไม่ได้อยู่ในสำนวนคดีมันเป็นเรื่องรอบนอกของคนที่เข้าไปแสดงความคิดเห็นในคดีนี้แล้วก็ล่าสุดค่ะคุณแซนวิสาพัฒน์ไปที่สน.ท่าข้ามนะคะไปทำอะไรไปแจ้งความคุณจินที่เป็น อืมนี่แหละค่ะก็ จบลงแบบนี้นะคะ
เดี๋ยวเรื่องทางคดีก็
เออ
ต่อเนื่องไปนะคะ
เดี๋ยวก็รอดูแล้วกันนะคะว่าเป็นยังไงต่อค่ะ
ส่วนที่จังหวัดบุรีรัมย์นี้มีคุณยายท่านหนึ่งอายุ แปดสิบแปด ปีแล้วทีนี้ท่านป่วยค่ะเนี่ยผิวหนังคือพุพองเปื่อยแล้วก็แบบคันนะคะผิวหนังคืออักเสบทรมานมากจนคุณยายบ่นว่าไม่อยากมีชีวิตอยู่แล้วอะค่ะวันนี้นะอีกครั้งหนึ่งค่ะ
อื ม ค่ะ อืมค่ะ เอาคุณผู้ชมครับไปดูเรื่องของอุบัติเหตุที่เกิดขึ้นนะในลานจอดรถกันหน่อยก็แล้วกันนะโอ้ไม่น่าเชื่อจริงๆนะคะแล้วโดยเฉพาะเนี่ยเสียร้านทองค่ะโอ้โดนแบบนี้คุณผู้ชมเดี๋ยวลองดูคลิปก่อนก็แล้วกันสั้นๆคือโดนรถเนี่ยทับเอาโดนทับไปทั้งตัว
ค่ะ
รถเนี่ยไปทั้งล้อหน้าและล้อหลัง
อืม
เสียร้านทองคนนี้ลุกขึ้นมาได้
อ๋อ
แล้วล่าสุดอาการเสียเป็นยังไงนี่คุณผู้ชมอือหือ
อุ้ย
เดี๋ยวมาติดตามช่วงหน้าค่ะว่าอาการเป็นยังไงบ้าง
ค่ะ
เมื่อความร้อนมาพร้อมรังแค แต่ไม่ต้องกลัวอีกต่อไป ด้วย Clear Ice Cool Menthol ที่สุดของความเย็นสดชื่น พร้อมสามพลังความสะอาดสดชื่นช่วยขจัดรังแค ให้ผมสวยมั่นใจ เคลียร์ ใหม่ Clear สี่สิบแปด ชั่วโมง Itch Free
ออมเบิ่มเบิ่มบัมบัมหยิบโปยกับวันขึ้นมาใช้น้อยจริงนะผลผลิตใช้น้อยใช้น้อย
ปุ๋ยท็อปวันใช้น้อยได้ผลผลิตเยอะท็อปวันปุ๋ยคุณภาพเป๊ะเลย
ได้เวลาไวตามิลโฉมใหม่ให้โปรตีนพร้อมกรดอะมิโน สิบแปด ชนิด ลุย เวลาไหนก็ไวตามิล
เนี่ยนะคาโบนาร่า
สำยังบุดักคาโบนารา ที่มีซอสเกาหลีเผ็ดซีดหอมชีส creamy เข้าเส้น ไม่เลี่ยน อร่อย ฉีกวงการคาโบนาร่าซัมยังบูดักคาโบนาร่าและ creamy คาโบนาร่า
วันนี้ได้แต่ของสุดคุ้ม
แบบผมเนี่ยนะคุ้ม ลองนี่โอโมพลัสชนิดน้ำ
หนึ่งฝาขาวสะอาดกับผงสามช้อน สะอาดลึกถึงใยผ้าด้วย Ultra Bright ผ้าขาวสว่างอีกขั้น
ยิ่งซักยิ่งคุ้ม
ขาวสะอาดเจิดจ้ามั่นใจโอโมพลัสแพ็คใหม่
เห็นโปรไม่ยังที่ Shopee ห้าห้าห้า Price Sale ลดสนั่นหั่นครึ่งราคา แจกโค้ดลดเพิ่ม ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ต่อด้วยดีลเด็ดหั่นครึ่งราคา มีส่งฟรีด้วย ยี่สิบแปด เมษายนถึง ห้า พฤษภาคมนี้ช็อปเลยที่ Shopee ตัวจริงอันดับหนึ่งของนักช็อป
ออกไปสนุกแบบไม่สะดุดกับกลิ่นอับชื้นที่ผม ใหม่ Dove Micellar Fresh Nourishment ผสาน Aqua Peptide ล็อกกลิ่นหอม ช่วยลดกลิ่นอับชื้น Refresh หนังศีรษะสดชื่นถึงปลายผม ล็อกผมนุ่มหอมนานข้ามวัน ใหม่ Dove
ยาธาตุน้ำขาวตรากระต่ายบิน แก้ท้องอืด แก้ปวดท้อง แก้ท้องเสีย ยาธาตุน้ำขาวตรากระต่ายบินฝาเขียว อ่านคำเตือนในฉลากก่อนใช้ยา
เฮโมวิตโก มีวิตามินและเกลือแร่รวม สิบห้า ชนิด ยาบำรุงร่างกายเฮโมวิตโกวันละ หนึ่งเม็ด อ่านคำเตือนในฉลากก่อนใช้ยา
เดี๋ยวนี้อะไรอะไรก็แพง โห ว้าว คุ้มสุด
ๆ เดี๋ยว
แมทธิว
จริงๆ แล้วมันไม่ได้คุ้มอย่างที่คิด
ไม่คุ้มจริงเหรอ
ที่คิดว่าคุ้ม จริง ๆ ต้องใช้มากกว่าถึง ห้า เท่า ใช้ Harpic Power Plus ทรี in วัน สูตรเข้มข้นเกาะขอบโถได้นานขึ้น แค่ขวดเดียวจัดการคราบติดแน่นฆ่าเชื้อโรค เก้าสิบเก้าจุดเก้าเปอร์เซ็นต์
ว้าว
สูตรเข้มข้นที่ประหยัดกว่าถึง ห้า เท่า ใช้ Harpic Power Plus ทรี in วัน
ไม่พอใจยินดีคืนเงินถึง สามสิบเอ็ด ธันวาคมนี้ ได้เวลาจัดใหญ่ คนอร์คัพโจ๊กสูตรใหม่ เพิ่มเนื้อหมูสามเท่า อร่อยเต็มคำ ประโยชน์เต็มคับ อร่อยคนอร์คัพโจ๊กอิ่มอร่อยทุกเวลา เรโซน่า boost วงแขนดู glow ใสดั่งใจ พร้อมเปิดวงแขนเต็มที่ Move ได้ no limit วงแขน glow เรโซน่า Advanced Brightening ใหม่ มีวิตามิน E Revive Booster และ Japanese Sakura ช่วยลดหมองคล้ำสามเท่า boost ผิวดู glow เรโซน่าใหม่
ได้เวลาไวตามิลโฉมใหม่นี่ ให้โปรตีนพร้อมกรดอะมิโน สิบแปด ชนิด ลุย เวลาไหนก็ไวตามิล
จะร้อนหรือแดดก็มัน โหแดด
กันแดดผิวมาแล้ว
แต่ลืมดูแลผม ยู วี อาจทำผมแดง แห้ง กรอบ Sunsilk Natural สารสกัดซากุระ ราสเบอร์รี่ seed oil เกราะช่วยปกป้อง ยู วี ให้ผมสวยเปล่งประกาย หอม Sunsilk Natural
เทสโตเวฟมันฝรั่งคลื่นลูกใหม่
ล่อนเวฟกว้าง มันกรอบไม่เหมือนใคร
รส American honey mustard
และรสซอส spicy เกาหลี
ยิ่งกว้าง ยิ่งมันจัด ชัดเจนใหม่เทสโตเวฟ
สักเวฟไหม
ผ้าก็แน่น แถมคราบก็หนักอีก
จะหนักแค่ไหน
แค่ช้อนเดียวก็เอาอยู่
ใหม่ Breeze Excel สุดเข้มข้น plus พลังช่วยขจัดคราบหนัก plus พลังความหอมนาน สะอาด หอม ครบจบในหนึ่งช้อน Breeze Excel สุดเข้มข้น
สนับสนุนโดยดีไลท์สูตรน้ำตาล ศูนย์จุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ มีโปรไบโอติกดีต่อร่างกาย
ติดตามกันต่อค่ะมาดูเรื่องของคนดวงแข็งบ้างดีกว่านะคะมีเสี่ยร้านทองสุพรรณ
อืม
คือปรากฏว่าเขาโชคร้ายไปถูกคนเมาแล้วขับขับทับอะรถกระบะนะ
อืม อืม
ทับทั้งตัวเลยนะคะแต่ปรากฏว่าเขาบาดเจ็บแค่เล็กน้อยเท่านั้นน่ะเนี่ยนะคะโอ้โหแต่ไม่ใช่ทุกคนจะดวงดีแบบนี้นะอืม
โห คือ อืม เอาคุณผู้ชมคะ คอบอลไทยนะคะ แหม เขาบอกว่ารอกันเหลือเกินสำหรับรายชื่อนะคะ นักเตะชุด ยู ยี่สิบสาม ที่จะไปสู้ศึกซีเกม ปรากฏว่าประกาศออกมาแล้ว เดี๋ยวติดตามกับคุณเกริกชัยและคุณธนรัตน์ในเรื่องรอบขอบสนามค่ะ
สนับสนุนโดยยามาฮ่าเท่านั้นรับประกัน ห้า ปีหรือ ห้าหมื่น กิโลเมตร เครือเจริญโภคภัณฑ์ผู้สนับสนุนอาหารและการสื่อสารทีมชาติไทยอย่างเป็นทางการ เบอร์ดี้โรบัสต้า ไวตามิลโฉมใหม่ให้โปรตีนพร้อมกรดอะมิโน สิบแปด ชนิด ไฮลักซ์รีโวพลังแกร่งเหนือนิยาม ไดกินสตรีมเมอร์ช่วยจัดการไวรัส
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
มาติดตามข่าวกีฬากันหน่อยนะครับ ก็ข่าวกีฬาทั้งหมดในวันนี้นะครับ เราสองคนลาไปแล้ว สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ขอบคุณข่าวกีฬาด้วยนะคะ คุณผู้ชมคะ เรื่องของการลงสมัครผู้ว่ากทมเนี่ยแหมการเลือกตั้งใกล้เข้ามาทุกทีแล้วค่ะพี่ปอคะ
ใช่ค่ะ
นะคะเหล่าเหล่าบรรดาผู้ว่าทั้งหลายและผู้สมัครเนี่ยก็มีการลงพื้นที่หาเสียงกันทุกที่เลยทั้งกลางวันกลางคืน เดี๋ยวเราไปติดตามกันหน่อยนะคะ ในสองสนามเลือกตั้งผู้ว่าค่ะ
สนับสนุนโดยยูโรเค้กอร่อยทุกที่ทุกเวลา ยาดมตราโป๊ยเซียนใช้ดมใช้ทาในหลอดเดียวกัน แว็กซี่ผลิตภัณฑ์ดูแลเครื่องหนังเป็นที่นิยมแพร่หลาย ใช้กะทิพร้าวหอมแล้วขายดีรวยรวยรวย ท้องเสียปวดท้องแน่นท้องมองหายาธาตุน้ำขาวตรากระต่ายบิน คิวมินซีเครื่องดื่มขิงสกัดเข้มข้นผสมน้ำผึ้งใส่ใจตัวเองด้วยขิง ใหม่สบู่สมุนไพรอิงออนส้มมะละกอสวยจริงอิงออน ตานี้ต้องชนะอายไลเนอร์มิสทีน น้ำนมถั่วเหลืองแลคตาซอยเอ็กซ์ตร้าสามร้อยอร่อยคุ้มค่า
อ่าไปทางด้านของคุณชัชชาติสิทธิพันธ์กันหน่อยค่ะผู้สมัครผู้ว่ากทมหมายเลข
ไปด้วยกันนะคะก็แล้วแต่เลยว่าใครเจอปัญหาอะไรมาบ้างค่ะ
ค่ะ คุณผู้ชมคะเดี๋ยวพาไปดูคลิปนี้กันหน่อยก็แล้วกันนะคะแม่มันเป็นเรื่องของคนที่เขาชอบไปบนบานศาลกล่าว
ค่ะ
แล้วพอได้ตามที่หวังมันต้องมีการแก้บนกันสักหน่อยละค่ะอันนี้คือเขาไปแก้บนกันที่ศาลเจ้าแม่เมืองการุงแอบดูแล้วเหมือนจะไปหาเสียงนะ
ค่ะ
อ่ะอันนี้ก็ไม่ใช่งานบวชนาคใดๆด้วยนะคะนี่เขาถือภาพน้องแมวตัวเนี้ยแปะกล้วยรถมาแห่วนรอบศาลสักหนึ่งร้อยรอบแล้วยังมีพวงมาลัยอีกหนึ่งร้อยพวงด้วยอ่ะและจะทำความสะอาดในพื้นที่ให้ศาลเจ้าแม่อีกสามวันด้วยค่ะ
ค่ะ ค่ะ
อืม
นี่แหละกลับมาแล้วก็ต้องตามสัญญานะคะ
อ่าค่ะ
แก้บนกันไป
อืม
และทั้งหมดก็คือไทยรัฐทันข่าววันนี้นะคะขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมค่ะช่วงนี้คุณขวัญดิฉันจุฑารัตน์แล้วก็ทีมข่าวทุกคนลา ค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ